मिनासकारेण पुर्थापि पोचयामि हिमिनासकारेण थाम्मा अपि पोचयामि इमिनासकारेण सङ्खाम् अपि पोचयामि นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธรรมังสรนังขจามิสังฆังสรนังขจามิทุติยมปิพุทธังสรนังขจามิทุติยมปิธรรมังสรนังขจามิทุติยมปิสังฆังสรนังขจามิตาติยมปิพุทธังสรนังขจามิ ตาตทียมปิธรรมสระนังขจามิตาตทียมปิสังขังสระนังขจามิอิติปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจาราาสัมปันโตสุขตโลกกวิโทอนุตตาโรปุริสัตธรรมมาาระเท สัทธาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธรรมโมสันทิธิโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยติส uh ุปฏิปันโน

อัตถาปุริสาปุคลาเอสะภาควาโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินยโยอัญชาลีกรณิโยอาหุตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ मितमे भला गो दि तोरसारो दान्ते चसा भवतु मे जय तसा मरा गोरा कदा दया का देशो दान् तविवा मो न ते Nasawara kate Mara poata dawam kejam kamasane wasotharu nanta metam pose kwe na cetawamu nito atan tejasap าวันติโยชนปทังกุลิมาละวันต่างเอเทมิสังคตมโนจิตวามุนินโทตานเตชะสาภาวะตุเมชยมังคลานิการตวานักกานธรมุทารังทิวขาพินยาเจนยายโททวจนาจันนกาย ยมาเชสันเตนโสมาเวตินาชตตวามุเนโทตานเตชะสาภวโตเมชยะมังคลานิสัจจาวิหายมาติสัจกวาทเกตตงวาทาพิโรเิตมะนาณติอันทัพโต่างปัญญาปเทปะเฉลโต

วัตุเมชยะมังคะลานิโทคาเทติปุจเคนะสุทาท่าหังปรามังเวโซเทจุตเตเมติปกาพิธานังยานาคาเทนะเวเทนาชิตาวาโมเนโตตานเตจสาพวะตุเมชยะมังคะลานิเอตาเป बोधय माङ्कलाथकाय वाचनो दिनदिने शरते मतान् देहितवानने कविविधानित्युपानुभवानि मोखम् सुखम् अधिकमय न रोषपान्यो

นาหตุแมชยมบงคลังชยาต่อหอทิยาโมเลสังกยานางนันเิวาตโนเอวังอาหางวิโยโหอเมชยาสุชยมบางคะเลอปราชิตปันนางเกษเสสปะทวิโกคะเลอภิเสเกสาภะ

กัมมังปณีติเตปทากินาปทังกินาติกัตวานลภันตา ภวะตุสาพพมังกลังราคันตุสาพพเทวตาสาพาพอดทานุภาเวนัสธาสอเทพวันตุแมภวะตุสาพพมังคลังราคันตุสาพพเทวตาสาพพธรรมมานุภาเวนัสธาสอเทพวันตุแม่ วะตุสาพพมังคางรากขัคนโตสามภะเทวตาสาภะสังคานุภาเวนสสัสธาโสเทภาวันตุมนเมบดแผ่เมตตาให้ตนเองอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรหโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอพยาปัจโชโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหะรามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทแพ่เมตตาให้สัพพสัตสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตนุกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอพพยาปช,ชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอดแพร่ส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนางโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตีนางโหตุสุขิตาโหตุยาตยโย ขอส่วนบนนนุญนี้จงสำเร็จแก่ญ,ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมฆรุปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุครุปัชชายาจริยาขอส่วนบนุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทางสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทว,วาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทางสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพะเวรีนางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินอะระหังสัมมาสัมพุทธะพระวาพุธทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพระขวาตาธรมโมธรรมังนามัสามิสุปฏติปันโนพระขวาตาสาวกสังโฆ సคන්නමාමේ <Sýstup>